ให้เราไปเล่นกับเด็กน้อยป.1พุ่น
บูจะมาบอก อาจารย์เลยด้วยนะ
โอ้ยมึงยังนับถืออยู่ดิ โมแม่นอันนี้บ่
ได้เป็นบางช็อต
รุ่นหลวงปู่เข้มบ่
โอ้
เล่นปานฟุตบอลทีมเขมรหลาย จอบได้จอบลอย
ยิงเลยบ่
เอาเลย
เอาเลย1 2กินตามเต็บกินตามเต็บ
มึงกินตาม
พวกเขาฮอดอ่ะกิน
โอ้ลืมมึง
กินตามเต็ป
ไปฮอดบุแล้วเฮา ก็สิเดี๋ยวเขาไว้แล้ววะ ให้
เจ๋ง
โอ
แล้วบาดนี้
จับ
้
ให้แล้วบาดนี้มาเก่งมึง
เบิดเบิดเจ๋งอย่ามา เขาฮอตกินรวดว่ำ กิน
บ่กล้าดอกบ่กล้า
ยางอีกตัวหนึ่ง
เอาไปใส่ไปที่
นั่นละ เอาลบแม่เลยหาฮอตเลยเด้
หายสองเลยวะ หาวัดไหมไม่ต้องกินตัวนี้หาวัดเอา
เปิดสองเลย
ในขาวัดดีใจแล้ว
เปิดสองขาฮอตเลยด้านหน้า
ในขาวัดดีใจแล้ว
ด้านหน้าก็แม่กูก็บ่ด้านหน้านี่ไปโอ้
เดินหน้าไปเลย
เอาได้กินวัดเขาดีใจแล้ว
นี่ไปกินนี่
กินฮอตแล้วเหรอ ดักไว้
3-2เสมอมาเลย
ไปใส่ละ
ไป
ไปใส่ละ ไปใส่ละไปที่นี่ไปใส่ละ
ไป ไป
ไปใส่ละ
เอา
อ้า
เรื่องอะไร
เอาเนี่ย เอามึงกินตัวไหนมาที่เนี่ย
อาจารย์พาเจ้าลงละ เดี๋ยวมันก็ต้องให้กูปราบมันเนาะ
เออมาปราบบู
โอ้บู ได้คำมาปราบ
นี่แหละรับประจำ
ตะแหลมไม่ได้เนี่ย
จังหวะยังมาบ่น่าอ้อยเลยมื้อน่ะพลาดเลยอ้อยคักอ้อยแน่อีหลีโพด
โอ้ตะแหลมมาเลยชนะ
ลงไป
หาแผ่นหกแผ่นเลย
ฮะ
โอ้ยตูดเทื่อ3เทื่อ4เนาะ
บ้าก็สองตานี่เมีย
เออเอา
โอ้มึงนี่
หมากมันได้เปรียบอยู่แล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมเอ้ยขึ้นสูงบัน
โอ้
จัดสอง
ปาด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 
กินทางนี้ดีกว่า
บ่ได้เกิดหรอก
กินทางไหนก็สร้างเถอะ
ไม่ได้เกิดเขาไม่กินแม่ ไม่เล่นแหลก
ไม่ได้แหลกกูล็อก ไม่ได้แหลกกูล็อก ไม่ได้แหลกกูล็อก
โอ้ยถึงสองอาจารย์สองทำกันสองทำกันสองกัน
ถึกสองคุ้มบ่วะเขากินนี่
คุ้มคุ้มคุ้ม
เอาลองเบิ่ง
กินสองเอา เข้ารัดเข้ารัด
กินข้อมึงอีก
นี่ไหน
กินก่อน
มัน
ตายสักฮอต
พวกกูเหลือหลายเถอะวะ
3-2
โอ้
3-2ไป
ยขามระบาดเอาละบาด
คือเบาๆขาม
ขามแล้วตัวนั้น
เอาตัวนี้ไปเข้าฮอตร่วมน่ะ
มาโลสิครับ
ขามปั๊มไปเฮา
นี่
คือบ่กินฟรีก่อนร่วม
มาหอดใจมา มึงมา
ไปขามไป
นี่ละบาดมึงมานี่ละบาด
จะได้แล้ว ขามไป ขามไปบุละขามไปเขาฮอตนั่นน่ะ
เอาไป
ไปเขาอีกตัวนึง
บาดกูเหลือหลายบาท เอาเหลือหลายบาทนี่ละเอา
เดี๋ยวก็ฮู้เดี๋ยวก็ฮู้ เดี๋ยวก็ฮู้
มากูเหลือหลายกู
ร่วมจับตาย่อ
หาฮอตแล้ว
นะ
เออเยอะ
เอ
บ่อยู่เขามีหมัง
เออ
อเอาแม่เอา
เอา ฮอตบ่น่ะ
ฮอตทั้งสองแล้ว
เอาไปก่อนเนาะ
ไป หนีวัน
ขาฮอตร่วมขาฮอต
เขาอยู่กินสองห้องบ่
มากินดอกมาบ่ฮอด
จังหมักสังละบาน
ขาฮอต
งัวขึ้นไปพูดก่อนอย่าเฝ้าขามไป
คือบ่ขาฮอตร่วม มึงพี่ขาฮอตมึงชนะแล้วเพราะว่าตัวนี้ตั้งไหนมันก็ต้องมาฆ่า
ขาเข้าขาอาจารย์เข้าขา ขา ชนะตัวน่ะ
ตายฟรีแล้ว
โอ
ตาย
ไล่
้
ฟรี
กินไล่กิน
กินเด้อเสมอพูดแล้ว
เอาไปเสมอไม่ได้หรอก
เฮ้
นั่นเนี่ยเสมอ
ยเฮ้ยไปไหน
ติดครับ
โอ้
กูบอกให้ขาฮอต
บ้าบ่อยากเฮ็ดมันสิเนี่ย ไว้มันดีใจ
นี่จะให้อาจารย์ลงมาปราบวะ
ยายได้เฮ็ดเนาะ
ยานเจือนี่ต้องลงมาปราบทุกเรื่อง
นี่ นี่
เอาเนี่ย
ถือสามซะเนาะ
ไม่เห็นยังอ่ะนะมันเขากินเท่าเลยไหม เอ้า
เล่นนอนๆเนาะนี่เนาะ
นี่ยังวะ นี่ดีเฮาว่าเฮาเก่งอยู่ นั่น
สลัดอยู่นิดนึง
มึงจะไปไหนลูกมันขึ้นมานี่เด็กข้อมึงเดี๋ยวบัด
ขึ้นไปกินฟรีอีกตัวนึงเนี่ยขึ้นไปด้วย
นอได้เบ็ด
ไป
ไปอุดอย่าง
อย่าหา
คู่ไว้ซื่อนี่ล่ะเดี๋ยวมันก็หลงสาว
เดียวเนอะ หมาเขาเลย
เนี่ยอยู่นี่
เอามาจังไหนบ้างน่ะ
เออว่ะ
แม่นหรือเปล่า
เอาไปจอไว้ก่อนไปกินฟรี
มันจะเบิดตายยางเนี่ยอาจารย์ไปจอไหม
สองบ่
เฮ้ยใจเย็นๆเพียง
สามบ่นี่
อย่า
สาม สองใส่สามตัวหาวะ
เอาขึ้นไปขึ้นไปมูเนี่ย
เอากินมันเป็นหยังวะ
ปา ปาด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 
เอาไปหนีพวกนะ
เอา เขามากินมา
อย่า
นะเขามา ปาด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 
เขาขออะไรเนี่ยเขาไปเฮ้ย
กินได้
อุดเหรอครับ
เอา
กินได้
อุด
อุดมาอะไรกินสองมึงนี่เลย
ใส่เอายังอุ่น
อ้าว
สอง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 ครับ
มึงอย่าหนีนะ
ต่อ ปิดต่อ ปิดเปิดปิดเปิด
ต่อ
หมากมันได้เปรียบมันเป็นสี่ละอาจารย์กิน
12
กิน ใส่วะ
ยิงสองยิงสองสองเท่าโอ้ยยา
สองเท่า โอ้ยา
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนดูเชิงก่อนเอาขึ้นมาดูเชิง
มันไปใส่มันอยู่นี่
บ่เมียนะหมาคุณเมียจงไว้ยัง
อันนี้มันเข้ามาบ่ได้มันมาย่างบ่ได้แล้วถ้าปล่อยมันไปมาบ่ได้มันมาบ่ได้
โอ้ยมัน
มาบ่ได้แล้วมันตายแล้วมันแล้วเนี่ยมันมาบ่ได้มันย่างไม่ได้
ยังย่างไม่ได้
เราไม่ได้จักตัวอีหลีป่ะ แม
ย่างขึ้นไปพูด่ มันแทรกกินฟรี เอาหลบ
โอ้ขาด
หายใจให้มันแทรกเอาไว้
ขาดขาดปราบสองตาเศร้าเหรียญเลยอาจารย์เนาะ
ย่างไป
บ่ให้เรากินสองเลย
เว้ยไม่ให้กินฟรีเด้อ
เขากินนี่เด้เขากินนี่เด้เอ้า
กินจังไรก็กิน
ยังวะ ยัง
ไปลองเบิ่งให้เขากิน
กิน เฮ้ยยาบ่นั่น
แกออกเที่ยวก่อนล่ะ
ว้ากินดวงแม่จ้ะ
เอา กินเลย กินเลย
โอ้ยออกอย่างเงี้ย
อ้า
ว้าโอ
ว้า บ่ได้เกิด้
สองตาลวด หนึ่งเขาว่า
มึงเอ้ยมาเขาพอแล้วมึงตัวเล็ก
เนี่ย
ดีใจเอ้ยเนาะจำเด็กหน่อยได้ของเหรียญตัวนี้
ห้องเกิดทางเดินนะอ๋อ
ว่าสั่งแหละ
มันคือมาทางเขา
โดนเดียเนาะ
มา
จิบมือยังดีแม่
นี่
ดียังดีเนี่ยพระเสือ
โอ้ย มันมายังมัน
โอ้สุดยอดอาจารย์
ไม่ปล่อย
ปรมาจารย์เนาะ
เออ
เฮ้ย สาทำนี่
ว่ามันสร้างคอนเทนต์ตลอด
กินคอมึงอ่ะ
บ่ได้สั่งดอกจังเดีย
เออ ไอ้ฮอตเลย
ไปเข้ารถเมื่ออุดไปหนีเลยบอกมันมาเนี่ย
มานี่แน่โลด
ยังไม่ได้ข่าวฮอตเร็ว่แต่
นี ขาดกับเข้ามาก็เข้ารถ
เขาแล้วกินคอมันได้เปรียบเลย
ได้กินสองอีกสองอีกเจียหนึ่งหมุนขาขารถ
หนู หนู ขาตัว
เปิดมาเปิดได้มากนึง
กิน เอา กินสองเจียมันน่ะเนาะ
เออเขาที่เขาอีกมังหนึ่งทีเนาะ
กินไปความตัวนี้เอาตัวนี้กินเลยตัวเฮิ่งอ่ะ มันเข่าอยู่แล้ว
เอาเดี๋ยวตักขยับ
กิน กิน โอ
เอาเขากินหลายเอ้าอยู่ในใจเดี๋ยวนี้
้
มึงมาอย่างกินความอีกแล้วนี่
<laughs> เขากินเลยเขากินสองไปบุญน่ะมันดีอุดเลยน่ะ
มันเขามากินนี่เขาดิ
เขาไปใส่
มาอุดนี่เขาดิ
ตาหนาม
เขามานี่ก็ขังไว้เขาไปใส่ไม่ได้หรอก
เออ กินคอมัน
ตาหนามยังใส่ล่ะไปเข้าไปเลยบ่
ให้เขากินไปแล้ว
สั้นบ่
กิน
เขาจอมลงทุนอยู่แล้วเนาะ
เขา
เนาะ
ไปบุญบ้าง
ว่านี่ล่ะ ไอ้มันเขากินโลด
ก็เขาก็กินแล้วเนาะไม่กินฟรีตัวหนึ่งเนาะ
วัว
เก่งแค่เดี๋ยวนี้เรือตายแต่เสียง
ไปมุดว่า
เขามากิน
เรือตายแต่เสียงแท้
เอา
กินหนึ่ง
ไล่กินไล่กิน
เขาจับใส่เขาจับใส่ปะ
ไล่กินเขากินเลย
อ้าวหามเขากินคุยเขาวะ
บ่เป็นหยังเสมอยังแท้เสมออาจารย์
เสมอใช้มาเขาตำแต่ปะ
คือบ่ถอยไปสุดวะ คือบ่ถอยไปสุดว่าหั่นน่ะ
ขามันคือเก่าเหรอมันไปใส่ไปโลด
ไปหมุนไปว่าไปฮะพอไป
มากินบ่
ฮอดเอาไว้หั่นละบ่ตายดอก ไป
นี่แม่หอดกินข้อมึงไหน
ถามว่าได้กันล่ะ
ว้ายเฮ็ดยังอยู่นี่
จับกินเนาะจับกินจับกิน
จับกินใส่
เปล่าแค่
จับกินเหือเจ๋ง
โอ้ย
อาจารย์เอาแล้วมันอยู่ตานี่มัน
มา ตอนนี้มานี้
เอาเลยเอาเลยเอา
ไม่เต็มยอมเดี๋ยวนั่นเลย
มันก็ไล่วมแต่เขามาเพียเขาว่าแต่
เนี่ย
ไล่มันหนีด้วยน่ะ
อย่ามาหนีเลยเนาะ
กลับมาอยู่ตาหนึ่ง เนี่ยเห็นยังไม่ได้ หาวัดเลยนั่น
มันหนี
<laughs> เสมอซะกันนะ
มันหนี
เสมอซะกันนี้ยังไม่ได้อ่ะ
เออนั่นแหละ
กินคอ
เนี่ย เสมอกันแล้ว
เตรียมงานเสมอตาเห็นเยอะ
ขนาดว่าสูงกว่าเลยนะ
ว้าย
โอ้เอาแค่ ว่าตาเดียว
แต่เดียวบอกจัดไป
เอาทุนขึ้นเอาทุนขึ้นลมหมากเลยนะวานหมากกินได้ห่อ เฮ้ย โอ้ย
เฮิบเฮิบเฮิบ
สองกับสองบันนอกเนาะ ปล่อยไว้ปล่อยไว้ เออ พานหมากสูงปานนี้ไหมไป อย่าไปจ้อกันนะถึงสองเลยอาจารย์เฉยไว้เฉยไว้เฉยไว้ นี่ละ ขึ้นไปต่อเนี่ยขึ้นไปต่อกักสองเลยเด้ออาจารย์เด้อ
เขามากินเท่าแล้วมัน
มาดิ มาละ
อะไรกินคือเขา
มากินแล้วกินนางหนีจ้ะเนาะ
เอา
เดี๋ยวนั่น
ไป
นี่ยังวะ
เออ
โอ้ยตั้งไปทำ
ไปนั่นบ่ไปนี่แล้วไปเนี่ยเขา
โอ้ย
ไปไล่กินนี่แม่
เดี๋ยวกินทั้งหมดก่อนเขากินเท่าตัวคุณนี้ มันกินเท่าไหม
กินนานขนาดที่เจ้าของเพลง
เอ้า นี่ดีเฮาสลาดที่กันเว้ย
เจ้าย่างใสละบาทเนี่ยอาจารย์
จักเลยพี่เฮาหมากยางเฮาไปพี่แล้วกัน นี่ดีเอ้า มึงเอ้ย
<laughs> เขานี่ละเขานี่ละ มันตายยางเลยนะ
เอ้าเมื่อตายยังแล้วเว้ยเอ้ากินตอนไหนเจอวะ
ไหนเอาอย่างนั้นละ
ได้เอาอยู่นั่นแหละมีอย่างนั้นเขาเฮ็ดน่ะ
โอ้ยเขา
ยังบ่ยอมอยู่
มวยย่อมอยู่เลยเนาะ
ยังเลย งอมเนี่ย
จังนาทีอะไรเนี่ยนึก
ตาม
โอ้ยเหลืออีกคลิป
บ่ได้อยู่มันเหลือ10
ตัดสินกันตัดสุดท้ายนี่ดิ
เออตาสุดท้ายเลย
เฮ็ดเอาโลดเนาะตู้เอาโลดเนาะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดดอก
เขาได้บักแหลมๆแล้วเขามั่นใจละ เห็นจอมแหลมๆนี่ชนะละอาจารย์หวังญี่ปุ่นห้ามเขาแก จัดอย่างเดียว โว้ย กินก็มากินพี่
กินเอากินคอเขาเลยตัว นี่กินพี่อะไรตัวนี้
เขาฮอต
เขาอยู่เขาฮัดปล่อยไปหันละปล่อยไปหันละ
เอาออกเลย
ไปเหรอเออ
ไป
ไม่กล้ามีว่า
ไปเหรอ
เออ เอาความมั่นใจมาใส่ ซึ่งกล้าสู่กับลำจานเสียเด้อ
เสียมันหน้าที
อ้าวได้กินฟรีนะเนี่ย
กิน
จริง เข้ารถ เอากล้าเอากล้าเขาอ่ะ
หน่วย
อย่าเขากินนะเขาตรงๆเขาไปตรงๆเลยคนขาไม่ได้หรอกเขาไปตาตรง
บ้าเขาเนี่ยหนีบ่ เขาหนีเขาเนี่ยหนีตายคือเก่า
บ่ตายขึ้นไปตรงๆเออ
นั่นดิเงียบจิ๊บเลย
ไง
เอาแล้วจับกินกูแล้ว กินกูเลยกูไม่สน
ไปสอง
กินเลยกูไม่สน
อาจารย์กันละย่าไปจับจอกันแล้วเรียนสุดตั้งนี้เลย เขาจิส่งมาเออ
ดูนะ
เอาดีๆเอาดีๆไปเขาฮอตไปเขาฮอต ปล่อยเป็นขามไปรอดเขายิง
เอากินมึง นี่ไม่ตกสับตก
เขาไปหันเขาไปหันเขา
ฮอต
ฮอตแล้วนี่แม่มีกับฮอตเท่านี้เนี่ยเขาไปนั่นเลย
เขากิน บ่เขาที่เรียนอยู่นี่ไปใส่เมิดแล้วบานนี่เขาจูดบานนี่ กินคอมึงบานนี่นั่น
โอ้
ไปขอ
ไปเต้าเต้า